สวัสดีครับ FC ที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ลุงมีเรื่องจะมาบอกนะครับ อย่ากดข้ามให้ฟังให้จบ เพราะว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ต่อท่านและก็คนรอบข้างของท่าน แก๊งคอลเซ็นเตอร์ อันนี้เป็นใจมุกตลกหรือคลิปตลกนะครับ วันนี้ลุงเจอเต็มๆเดี๋ยวจะให้ฟังกันสนทนากันอู้กันเสียดายครับ ลุงใส่มุกไปน้อยเดียวบ่ได้บัตันในถึงในมันด่าลุงแหกอนว่าอย่างก็ปัญญาอ่อนไอ้สัตว์ <laughs> ลุงหมายจะจุล่อมันอู้ได้จะเอามุกตลกใส่มัน มันไหวตัวมันวางสายไปหากรนะครับ อยากจะให้ฟังนะครับ ฟังแล้วช่วยกันแชร์นะครับ แชร์เพื่อให้ญาติพี่น้องหรือว่าคนหู้จักคนเฒ่าคนแก่ได้ฟังว่า ถ้ามันมาแนวนี้อย่าหลงกล มันมาแนวนี้มันคือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ หมายเลขที่โทรเข้ามานะครับ หมายเลข 096 825 7136 เบอร์เนี้ยโทรเข้ามาหาลุงนะครับ อ้างว่าเป็นตำรวจอยู่ที่จังหวัดสระแก้วธรรมโมสังโฆแฮเตอร์ แก๊งฟอกเงินยาเสพติดวะเนี่ย สตางค์มีในบัญชีถึง 50 บาท <laughs> เขาไปฟังการสนทนาเลยครับผม
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
ครับ
ได้ยินไหมครับ
ครับ
ใช่คุณสุธรรมสะอาดล้วนไหมครับ
ครับผม
ครับผมติดต่อจากสถานีตำรวจภูธรเมืองสระแก้วนะครับ
ครับ
ผมดาบพานุพงศ์ขอดเตชะครับ ที่ดาบติดต่อคุณสุธรรมมาในวันนี้นะครับ คือทางดาบเนี่ยได้รับมอบหมายให้ติดต่อเข้ามาสอบถามครับว่า เมื่อวันที่ 5 ตุลาคม พ.ศ. 2565 ที่ผ่านมา คุณสุธรรมได้ทำการเปิดบัญชีธนาคารกสิกรไทยที่สาขาเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้วไหมครับ
ว่าไงนะครับ
คุณได้เป็นคนเปิดบัญชีธนาคารกสิกรไทยที่สาขาเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้วไหม
ไม่นี่ใครโทรมาครับ
ไม่มีเหรอครับ อันนี้คุณสุธรรมเคยเดินทางมาที่จังหวัดสระแก้วหรือเปล่า
ไม่ครับผม อันนี้โทรมาจากไหนนะครับ
จากสถานีตำรวจภูธรเมืองสระแก้วครับ จังหวัดสระแก้ว
อ๋อครับ
ผมดาบพานุพงศ์ขอดเตชะนะครับ
อ๋อครับ
คืออันนี้เนี่ย เรายืนยันถูกต้องไหมว่าเราไม่ได้เป็นคนเดินทางมาเปิด
ไม่ได้เปิดครับผม
แล้วอันนี้คุณสุธรรมเนี่ยคือภูมิลำเนาเราเป็นคนที่จังหวัดเชียงใหม่หรือเปล่า
ครับผม
งั้นเพื่อเป็นการยืนยันตัวตนนะครับ ด้วยหมายเลขบัตรประชาชนคุณสุธรรมจะเป็นหมายเลข อันนี้ถูกต้องไหมครับ
ไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่เหรอครับ อันนี้ตรวจสอบดีหรือยัง
ครับผม มีอะไรจะให้ทำอะไร
ทวนอีกรอบนะครับ
จะทำอะไรว่ามาให้ทำอะไร
คือมันมีชื่อคุณสุธรรมเนี่ยเข้ามาได้พัวพันในคดีฟอกเงินนะครับและการค้ายาเสพติดของทางตัวนางสาวชุติการปานแอดเนี่ยเรารู้จักเขาไหม
อ๋อ อ๋อ ผมน่าจะเอาเงินไปให้เมียน้อยผมมั้งฮะ เมียน้อยผมอยู่ทางโน้น
ปัญญาอ่อนในสัตว์
โอ้ ธัมโมสังโฆแหเตอร์ ด่ากันวะ เออ มันเก่งนะ มันสามารถฮู้จื้อจริง ฮู้หมายเลขบัตรประชาชนของเฮาอย่างเป๊ะครบทุกอย่างนี่นะครับ บางท่านนี่อาจจะสะดุ้งเลย นึกว่าของจริงนะครับ เพราะมันฮู้ข้อมูลทั้งหมด ต้องระวังนะครับ ถ้าเจอเหตุการณ์นี้นะครับ ถ้าท่านได้ฟังคลิป ถ้าเจอเหตุการณ์นี้ มีคนโทรเข้ามาแบบนี้ ด่ามาเลยครับ สวนมันไป บ่ต้องกลัวมัน เพราะมันคือแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ อย่าได้หลงเจื้อนะครับ นี่แหละครับ ฝากแชร์หื้อเปื้อนหื้อฝูง หื้อญาติพี่น้องนะครับ ได้ฟังนะครับ เพื่อเวลาเปิ้นเจอจะได้บ่ตกใจเนาะ โดยเฉพาะคนเฒ่าคนแก่นี่ ถ้าหลงไปหื้อข้อมูลมัน เงินเกลี้ยงบัญชีแน่ สำหรับลุงเงินในบัญชีบ่ถึง 50 บาทครับ มันยังจะมาหลอกลุงครับ อุ้ย แก๊งคอลเซ็นเตอร์ ปะสักกำเนาะ ปะกองกีบนี่จะกะล็อกคอมัน เอาเหล้าหล่อมัน ส้ม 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 <laughs> นะครับ ขอบคุณ FC ที่เคารพรักทุกท่านครับผม ขอบคุณนักๆ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณบ่ได้ บ่มีหยัง ขอบคุณครับผม เตือนภัยกันครับวันนี้ครับ